มันจะเป็นอะไรที่เสียความรู้สึกมาก โดยเฉพาะกิจกรรมในค่ำคืนนี้ เป็นกิจกรรมสุดท้าย ฟังพระอาจารย์ลูก ทุกๆคนลองลืมตา มองมาข้างหน้า มองมาดูที่ดวงเทียน ที่อยู่ด้านหน้าของเรา พระอาจารย์มีอะไรจะบอก นานมาแล้ว มีเทียน ที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง กับเทียนที่เป็นผู้ชาย เล่มหนึ่งเทียนที่เป็นผู้หญิงเล่มหนึ่ง เทียนที่เป็นผู้ชายเล่มหนึ่ง เทียนสองเล่มนี้ ได้มีวาสนามาเจอกัน ในงานทอดกฐิน ของวัดวัดหนึ่ง ทันทีที่ฝ่ายชายเจอฝ่ายชีฝ่ายหญิง รู้จักรู้สึกชื่นชอบชื่นชม ในตัวของฝ่ายหญิงทันทีน่ารักมาก และทันทีที่ฝ่ายหญิง เห็นฝ่ายชาย เทียนเล่มที่เป็นผู้หญิงก็รู้สึกชื่นชอบแล้วก็ชื่นชม บอกไม่ถูก มันเหมือนกับเป็นบุพเพสันนิวาส ที่ทำให้เทียนทั้งสองเล่ม เดินทางมาเจอกันได้ หลังจากนั้นเป็นต้นมาเทียนสองเล่มก็ติดต่อกันเรื่อยๆช่วงแรกๆก็เป็นจดหมาย หลังจากที่วิวัฒนาการเปลี่ยนไปเทคโนโลยีเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็เริ่มเป็นโทรศัพท์ โทรหากันบ้างเป็นบางคราว จนเวลาผ่านไป สองปีสามปีสี่ปี วันหนึ่ง เทียนเล่มที่เป็นผู้ชายนี่ ตัดสินใจ ขอ เทียนเล่มที่เป็นผู้หญิงแต่งงานพร้อมกับพูดว่า แต่งงานกับผมได้ไหม เทียนเล่มผู้หญิงก็บอกว่าได้ฉันพร้อม ฉันก็รอ คำพูดประโยคนี้เหมือนกัน หลังจากนั้นเป็นต้นมาเทียนสองเล่มก็ได้แต่งงานกัน ในวันที่แต่งงานทั้งคู่ต่างพูด เป็นสิ่งเดียวกันว่า หลังจากนี้เป็นต้นไป ฝ่ายหญิงพูดกับฝ่ายชายว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปคุณคือที่สุด ของฉัน ฝ่ายชายก็บอกกับฝ่ายหญิงว่า คุณก็คือที่สุด ของผมเช่นเดียวกัน และทั้งคู่ก็อยู่กินด้วยกัน แต่งงานกันจนเวลาผ่านไป หนึ่งปีกว่า สองปีย่างเข้าปีที่สอง ฝ่ายเทียนที่เป็นผู้หญิงนี้เริ่มรู้สึกได้ว่า มันมีปฏิกิริยาอะไรบางอย่าง เริ่มที่อยู่ในตัวของเธอ นั่นก็คือว่า เธอรู้ตัวว่าเธอท้อง ในวันที่เธอบอกกับสามีว่า คุณ ฉันท้องนะ ฉันกำลังจะมีลูก ฝ่ายสามีดีใจสุดชีวิต วิ่งอ้อมบ้านประมาณ สามสี่ รอบ ดีใจมาก ดีใจที่กำลังจะได้เป็นพ่อเทียน และแม่ก็ดีใจ ดีใจที่กำลังจะได้เป็นแม่เทียน ในวันที่ เจ้าเทียนเล่มน้อย ได้เกิดมาลืมตาดูโลก ในวันนั้น ทั้งพ่อและแม่ ต่างก็มีคำพูด และความคิดที่เปลี่ยนไปจากเดิม จากที่เคยคิดว่า คุณคือที่สุดของผม และคุณก็คือที่สุดของฉันเช่นเดียวกัน แต่วันนี้มันไม่ใช่ครับ ทั้งคู่ต่างตกลงปลงใจและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เจ้าเทียนเล่มน้อยๆที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่นี่แหละ คือที่สุดของเราทั้งสองคน เราจะดูแลเขาในฐานะพ่อ เราจะดูแลเขาในฐานะแม่ ให้ดีที่สุด จนวันแล้ววันเล่า วันเวลาผ่านไป เจ้าเทียนเล่มน้อยก็เริ่มเติบโตขึ้น หนึ่งขวบเริ่มจะพูดได้แม่จ๋า พ่อ สองขวบก็เริ่มที่จะเดินได้ สามขวบสี่ขวบหกขวบจนเวลาผ่านไป หกขวบหกปี เจ้าเทียนเล่มน้อยจำได้ว่าในค่ำคืนนั้น พ่อ ต้องออกไปทำงาน ทั้งๆที่มีการประกาศข่าวจากทางสถานีวิทยุว่า ในวันนี้ มีโอกาสที่จะเกิดพายุลมแรง มีโอกาสที่จะเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติเพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นอย่าออกจากบ้าน แต่ด้วยภาระและหน้าที่ของความเป็นพ่อลูก พ่อตัดสินใจออกนอกบ้านไปทำงาน ทั้งๆที่รู้ว่า มันอาจจะเกิดอันตราย แล้วเชื่อไหมลูก มันเป็นดังคำทำนาย เป็นดังคำพยากรณ์จริงๆค่ำคืนนั้นเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ ลมพัดแรงมากฝนตกกระหน่ำแรงมากน้ำท่วม น้ำป่าไหลหลาก ทำให้พ่อเทียน ได้หายไป ในค่ำคืนนั้นนั่นเอง ตอนเช้า ทางรัฐบาลได้ประกาศออกมาว่า เมื่อคืนนี้ มีสมาชิกของเราหลายเล่ม ได้จากพวกเราไป อย่าง ไม่มีวันกลับ หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาวันที่เจ้าเทียนเล่มน้อยทราบข่าวว่า พ่อได้จากไป แม่เรียกเจ้าเทียนเล่มน้อยเข้าไปหาลูก ไม่เป็นไรนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย ถึงแม้ว่าลูกจะไม่ได้อยู่กับพ่อไม่มีพ่อ แต่ลูกก็ยังมีแม่ แม่จะทำหน้าที่พ่อ แม่จะทำหน้าที่แม่ แม่จะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับลูกเอง นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เจ้าเทียนเล่มน้อย รู้สึกผูกพันกับแม่ มากกว่าพ่อ หลังจากนั้นเป็นต้นมาเจ้าเทียนเล่มน้อยก็เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆเริ่มเป็นหนุ่ม เริ่มเป็นหนุ่ม เริ่มเข้าเรียนประถม มัธยม จนเรียนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัญหา ที่ไม่เคยเกิด มันก็เกิดขึ้น วันนั้น เจ้าเทียนเล่มน้อยจำได้ว่า มันเป็นครั้งแรก ที่รู้สึกผิด เป็นครั้งแรก ที่ได้เห็นน้ำตาของแม่ โรงเรียนได้ส่งจดหมายไปที่บ้านถึงผู้ปกครองถึงเจ้าเทียนเล่มน้อยของเจ้าเทียนเล่มน้อยว่า ความประพฤติของลูกชาย ไม่ดี โดดเรียนหนีเรียนไม่ตั้งใจเรียนเกเรทะเลาะเบาะแว้งมีเรื่อง จำเป็นต้องเรียกผู้ปกครองมาพบ เพื่อที่จะพูดคุยว่า จะให้ลูกชายเรียนต่ออยู่ในโรงเรียน หรือจะให้ลูกชาย ออกจากโรงเรียนแล้วย้ายไปเรียนที่อื่น ภาพที่เจ้าเทียนเล่มน้อยเห็นในวันนั้นคือภาพที่แม่ ไหว้ ฝ่ายปกครอง ขอร้องฝ่ายปกครองไหว้แล้วไหว้อีก ขอร้องแล้วขอร้องอีก ขอร้องได้ไหมอย่าไล่ลูกชายฉันออกจากโรงเรียนเลย อยู่ที่บ้านมันไม่ได้ดื้อขนาดนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าพอมาถึงโรงเรียนจะดื้อขนาดนี้ มันเป็นความผิดของฉันเอง เป็นความผิดของแม่เอง ทุกครั้ง เวลาที่ลูกลูกชายผิดลูกสาวผิด แม่มักจะออกรับเสมอว่า เป็นความผิดของแม่เอง ทั้งๆที่รู้ว่าความผิดทั้งหมด มันเป็นของลูก นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เจ้าเทียนเล่มน้อย รู้สึกสำนึกและคิดได้ว่า นี่เรากำลังทำบาปเกินไปหรือเปล่า ทำกรรมเกินไปหรือเปล่า เรากำลังทำให้แม่ ร้องไห้ ทำให้แม่เสียใจ ทำให้แม่เป็นทุกข์ เพราะการกระทำของเรา มันบาป หลังจากนั้นเจ้าเทียนเล่มน้อยก็รู้สึกสำนึก ในสิ่งที่ตัวเองได้ทำ ในกรรมที่ตัวเองได้ก่อแล้วบอกกับแม่ว่าแม่ครับ หลังจากนี้เป็นต้นไป ผมจะเป็นลูกที่ดีของแม่ ปรบมือกับเจ้าเทียนเล่มน้อยเล่มนั้นนะครับ ทีนี้